ไปกลับทางสามร้อยเมตร
ต้องมาทุกเส้นทาง
อ่า
<laughs> มึงสงสารไอ้อามากกูเฮงเล่า
สัตว์หลับก็ดึก
โอ้ ดูสภาพตอนขากลับ ไม่ไหวแล้วครับเสื้อเปียกหมดแล้ว กลับดีกว่า แม่เจ้า ทางสามร้อยเมตรไปขากลับ
เฮียนี่แค่ได้สิบเมตรอยู่เลย
แต่ละคน อ่า อืม อ่าผาหอบ
เจอกันในไลน์กลุ่ม
โอ้ นี่ดูฮะ ขากลับจะเป็นทางขึ้นซะส่วนใหญ่ ดูเลย อึ๊บ สามร้อยเมตรแม่งขากลับด้วยขาขึ้น
ไม่บอกอีกสามร้อยเมตร
<laughs>
บอกอีกสามร้อยเมตร
ดูข้างหลัง โอ้ นี่ สามร้อยเมตร ดูทางเลย ข้างหน้าใกล้ถึงยัง
ถึงที่จอดรถแล้ว แต่ขาลงนี่น่าจะโอเคนะ
เออ
ไวนะ
เออถ้ามานี่ต้อง เข้าทางสามร้อยเมตรออกทางห้าร้อย
ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ เออเข้าน้ำมาแล้วไม่เดี๋ยว
อ่ะ ถึงยังเห็นลวดหนามแล้วนี่เฮ้ยเห็นห้องน้ำแล้ว เห็นป้ายแล้ว เห็นป้ายแล้วอ๋อนี่ไงข้างบน ถึงแล้วถึงแล้ว มึงเติมตลอดทางเลยนะ ค่อยๆเดิน มันดูมันหลอกตาเว้ยเนี่ยเห็นไหมป้ายสามร้อยเมตร ลงมาปุ๊บเหมือนจะไม่ชันนะ นู่นไปชันแล้วนู่น โธ่ <laughs> สตาร์ทรถเลย
ติดแอร์แล้วเหรอ
นี่ถึงแล้ว เราวนกลับมาที่เดิม
อ้อมหน่อยโอเค
อันนี้นี่สามร้อยเมตร ผาหอบนี่ป้ายผาหอบสามร้อยเมตร วนกลับมาที่เดิม นี่อันนี้ทางห้าร้อยเมตร